สวยมากเลยค่ะคุณออยก็คืออันนี้เพิ่งหลังทำเสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำสด
หลังทำสดๆใหม่ๆเลยเพิ่งจะเล็บยุบหลิดปุด
ๆเออ
อ่า เข้าใจภาษารู้ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เออลดมากจึ้งๆนะคะ คือยุคนี้เราต้องเข้าใจภาษารู้เพราะหมูตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนเนี้ย
เห็นแล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะอาจจะดูแบบว่ายังไม่เท่ากันเพราะว่ายังบวมอยู่
อันนี้อะ ยังไม่เท่ากันมีความบวมข้างนี้อยู่เนาะ
ถ้าตัดใหม่ก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เพราะมีลูกค้าหลายท่านชอบกังวลเกี่ยวกับรูจมูก
เออรูจมูกไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะคุณหมอเนี่ยแก้ไขให้แบบสวยจึ้งมากแล้วก็ทุกคนค่ะคุณหมอตะไบตอกฐานให้แบบจึ้งจังอลังการมากเลยนะคะ
ใช่ อันนี้หนูก็ต้องบอกพี่ก่อนใช่ ใช่ อ่า
นี่ทุกคนค่ะอ่ะเราจะให้ดูกันชัดๆนี่เป็นคลื่นขึ้นมาอย่างนี้นะคะทุกคน
และตรงปลายแอบแอบตกด้วย
ก่อนเสริม ให้ตรงปลายแอบตกแต่อันนี้นะคะขอโทษนะคะพี่ออย
ค่ะ
นี่นะคะคุณหมอทำให้เรียบเนียนนะคะเหมือนฉาบปูนใหม่นะคะอ่าโอเคแล้วปลายเนี่ยแบบว่าก็เชิดขึ้นนะคะเพราะเรา
ใช่ ใช่ปลายไม่ตก
รองปลายเนื้อเยื่อหลังหูและใช้เป็นเทคนิค
ใช่
NTLT นะคะ
ยืดโครงสร้างปลายจมูก
ยืดโครงสร้างปลายจมูกค่ะแบบจึ้งๆเลยนะคะโอ้สอบถามพี่ออยหน่อยค่ะคุณพี่ออยค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจให้ Trinity Clinic ดูแลพี่ออยในครั้งนี้คะ
คนรู้จักทำเยอะมาก
อ๋อ
ใช่เขาแนะนำกันมา
คนรู้จักมากันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่
ใช่
อ่าโอเคแล้วเต็มสิบให้เท่าไหร่คะพี่ออยทรงนี้
ให้ร้านค่ะ
ให้ล้านเลย
ว้า ยขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ออยเต็มสิบให้ล้านเลยใช่ไหมคะ
แล้วพี่รู้สึกไงคะแบบว่ากลัวไหมครั้งแรก
ตอนแรกกลัวค่ะตอนแรกกลัวกลัวใช่
หลังจากฉีดยาชาแล้ว
ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมพอฉีดยาชาเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้สึกแล้วอ่
ใช่
ใช่
าก็คือแบบจึ้งจริงๆจึ้งจิตจึ้งใจมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ เพราะว่าทางทรินิตี้จะมีการแปะยาชาฉายแสงลดบ่วมให้
ใช ใช้เสียงลดบวมก่อนทำนะคะเป็นเทคนิคพิเศษเลยนะคะ
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่ออยฝากถึงคนที่อยากจะทำหน่อยแต่แบบอุ้ยทีนิตี้อืม
ไม่กล้ากลัวเจ็บหนูกลัว
เจ็บไหมเนี่ยเขากลัวกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ออย
เออ
ก็ถ้าเกิดอยากสวยก็ทำเลย
เนาะ
ใช่
ใช่
จริงจริงๆเพราะความสวยมันรอไม่ได้
เพื่อความสวยมันทนเพื่อความสวยมันทนได้อยู่แล้ว
ใช่
เนาะ
ใช่
ใช่
ยังไงเราก็ทนได้ขนาดหน้าอกหนูยังยาชาเลย
อืมเพราะแบบชาติหน้าก็ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าเนาะ
เพราะความสวยอ่ะอืม ใช่เพราะว่าถ้าเป็นยาสลบกลัวไม่ตื่นก็เลยแบบว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่นอนสิบแปดยี่สิบไงก็เลยแบบว่า
อืม
รีบทำรีบทำกลัวอย่ากลัวค่ะทุกคนค่ะเราไม่สวยอะไรนะลืม
อืมจบ
กลัวไม่สวยดีกว่ากลัวเจ็บนะคะทุกคนอ่าโอเค
อืม และที่นี่ก็คือหมอมือเบาสุด
ใช่คุณหมอมือเป็นยังไงคุณมือหนักไหม
ไม่ค่ะ
ๆไม่เขาบอกว่าหลังฉีดยาชา
มือเบาเนาะ
ใช่
อ๋อ
ก็คือไม่เจ็บแล้วไม่รู้สึก
โอเค คุณหมอตลกไหมเนาะคุณหมอเขาเหมือนจบ
หมอน่ารัก ชวนคุย
จบตลกคาเฟ่มาเลย
อืม
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปพากันมาดูไรหน้านะคะว่าจะเป็นคลิปแก้เสริมใหม่จมูกปากคางตาหรือว่าแก้หูเออไม่มีนะคะทุกคนค่ะแล้วเรามารอดูนะคะเป็นเคสผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่า แอล จี บี ที คิว เพราะเดือนนี้เป็นเดือน Pride Month นะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่ออยไปพักผ่อนก่อนนะคะสำหรับรายนี้สวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย